เข้าซ้ายของทางวันเดอร์ดึงดึงเข้าขวาวันเดอร์แต่งทีนึงแล้วเอาชัวร์เลยครับโอ้หนึ่งศูนย์สุดๆไปเลยครับ
โอ้โหใจดี เย็นสุดๆเลยครับบอลเดอร์หลุยลูกนี้ โอ้โหหลอกมาจนขาดนะครับแล้วก็ได้ยิงแบบเน้นๆเลยครับ ประตูที่สองของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ให้แบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำนครนครราชสีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห ต้องยอมจริงๆเหมือนกันครับลูกนี้ของธนชัยเอาไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า บอลเดอร์หลุยจังหวะจับบอลแล้วก็ โยกหลอกนี่ หลบไปสองทีครับกว่าจะยิง คือเฮเบอร์ตี้ยกมาตรงนี้เนี่ย ไม่ล้ำนะครับดูครับหลอกยิงหลุดตำแหน่งไปเลยแล้วก็ จะเข้ามาบล็อกอีกทีนึงของทางณัฐพลเองก็ โดดหลอกไปอีกทีครับโอ้โหดูตรงนี้เนี่ย เลี้ยงเปิดพื้นที่ให้ตัวเองนะครับแล้วก็ยิงยัดไปเสาแรก โอ้โห พื้นที่แคบๆถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับวันเดอร์หลุย ดูสเต็ปอีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้หมดสิทธิ์ไปเลยนะครับ
โอ้โห คือทุกครั้งของทิติเนี่ยหรือเอาชนะได้หมดนะไม่ผ่านครับแต่ว่าพลาดดอกนี้แต่ก็เข้าใจได้นะครับนี่คือ individual ที่ยอดเยี่ยม
ครับ
ของทางวันเดอร์นะครับนี่ยิงให้